ทำธุรกิจสไตล์ไหนที่แบงค์ชอบระหว่างเร่งทำกำไรระยะสั้นกับการเติบโตแบบช้าแต่ยั่งยืน สมมุติว่าปีที่แล้วยอดขายคุณปีละ100 ล้าน แต่ปีนี้ยอดขายคุณโดดไป 250 ล้าน มันเกิดอะไรขึ้นทำไมยอดขายคุณเติบโตหลายเท่าขนาดนั้น คุณแค่ต้องชี้แจงให้ได้ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าการที่ยอดขายโต มันหมายถึงว่าเราทำโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมหรือเปล่า หรือเราเร่งในช่วงระยะเวลานี้หรือเปล่า ถ้ายอดขายมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บ แล้วมันหักหัวลงแบบนี้ล่ะ ถึงวันนั้นคุณจะมีความสามารถในการจ่ายหนี้คืนไหม นี่คือสิ่งที่แบงค์มอง แล้วถ้าเป็นการเติบโตอย่างช้าแต่ยั่งยืน มันหมายถึงว่าเราทำธุรกิจบนแบบแผนของธุรกิจนั้น มีสมมุติฐานอย่างชัดเจนว่าเราเติบโตจากอะไรยอดขายเราขึ้นแบบไหน ดูได้จากผลประกอบการหรือผลยอดขาย 3 ปีย้อนหลัง สมมุติปี 64 ยอดขาย 30 ล้าน ปี 65 ยอดขาย 40 ล้าน ปี 66 ยอดขาย 50 ล้าน คือเติบโตแบบนี้ด้วยแผนธุรกิจแบบไหน มันไม่มีผิดไม่มีถูก ไม่ว่าคุณจะเร่งทำกำไรระยะสั้น หรือคุณจะเติบโตแบบยั่งยืน มันอยู่ที่ว่าคุณทำให้แบงค์เขาเชื่อได้ไหม ว่าคุณจะมีความสามารถในการจ่ายหนี้คืนเขาตลอดอายุสัญญาของการกู้ เพราะฉะนั้นนะคะ แผนธุรกิจต้องชัดเจน การพิสูจน์ถึงความสามารถในการจ่ายหนี้ว่าคุณจะมียอดขายมีกำไรมาจ่ายหนี้คืนได้ อันนี้คือสิ่งที่แบงค์อยากเห็นมากกว่าการรู้ว่าคุณทำธุรกิจสไตล์ไหน